ทำกำแพงสูงอย่างน้อย 4 เมตร ของเรา 2 เมตรครึ่ง
ที่กันออก นี่ไง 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 คือชาวบ้านเลย คือคน เป็นพื้นที่กันออก ตั้งให้สูงหน่อยไหมอะ ขายเห็นตัวนี้ด้วยทีนี้ นี่ ปิด ไม่ต้องให้เห็นชื่อได้ไหม
ครับ ครับ
อะไรวะตรงนี้ 06 ถึง 13 มันมีการทำประโยชน์อยู่แล้วเห็นไหม ป่าสงวนประกาศ แล้วก็เนื้อที่ก็ประมาณ 30 ไร่เศษนะครับ ผลการรังวัด ตามที่ผู้ขอได้นำชี้และครอบครองนะครับ ได้มาเนื้อที่ 44 ไร่เศษมากกว่าเดิม 13 ไร่เศษนะครับ กรณีนี้คณะกรรมการในการพิจารณากรณีออกโฉนดหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์จากหลักฐานเดิม หากว่าพบว่าเกิน 20% หมายถึงว่าเนื้อที่รังวัดใหม่มากกว่าเดิมเกิน 20% ก็เข้าสู่คณะกรรมการตามคำสั่งกรม ซึ่งคณะกรรมการได้ร่วมตรวจสอบแล้วว่าเป็นที่ดินตรงตามหลักฐาน ไม่ได้เอาที่นอกหลักฐานมาร่วมการรังวัดครับ จึงได้ดำเนินการตามผลการรังวัดในครั้งนั้น สำหรับพื้นที่ของตำแหน่งที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่อยู่ในบริเวณป่าสงวนก็จริง แต่ตำแหน่งที่ดินนั้นอยู่ในพื้นที่กันออกจากป่าสงวน ดังปรากฏอยู่ในแผนที่ท้ายกฎกระทรวงฉบับที่ 235 พ.ศ. 2510 โดยเหตุผลที่การออกเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่แนวเขตที่ดินของเอกชนได้ครอบครองและทำประโยชน์อยู่ก่อนแล้วนะครับ ในส่วนของป่าถาวร บริเวณนี้นะครับ ได้มีมติครม.เมื่อพ.ศ. 2533 ให้เป็นพื้นที่กันออกนะครับ ส่วนป่าโกงกางซึ่งอยู่ในการดูแลของ สำนักทรัพยากรชายฝั่งทางทะเล ได้ออกไปตรวจและมีหนังสือแจ้งมาว่าพื้นที่ดังกล่าวพบว่ามีต้นมะพร้าว ปลูก กระจายเต็มพื้นที่ ไม่อยู่ในเขตป่าชายเลน นะครับ